ครับ พบกันอีกแล้วครับ วันนี้ป่าห้าไม้ดัง บุญ เข้าแล้วครับมันกวน กวนป่าแก่เยอะครับ ถ้ารับจมครับว่ามันนี่ปบไม้ครับ ถ้ารับจมตามไปเลยว่ามันนี่ปบไม้ดังหลาไม้แต่ปบแล้วต้นไม้เยอะ นี่ครับ มันเป็นป่าแก่เยอะป่ากวนเยอะครับเป็นดินเสมอครับ ห้าเลยว่าปบไม้ดังมั่งหลาไม้ครับ ติดตามไป จุ่มกันได้ครับ เนี่ยได้ครับ หืม นี่รู้ราวะนี่ ช่วยครับ ครับเลยครับ รายันเยอะครับขึ้นต้นไม้ครับ จามจุ่มเลยว่ามันมีปบไม้ดังหลาไม้มันเข้าเยอะมันควรเยอะแบบนี้ครับเป็นปลาแก่เยอะเลยครับ ครับ สวยมากครับ ติดตามจุ่มเลยว่ามันมีไม้ดังไม้ครับ เดินห้ามไปโกนปบแต่ต้นไม้เยอะ นี่ครับ ปลาแก่เยอะ แต่รู้แล้วว่าปบไม้ดังมั่งแล้วไม้ จุ่มไปโกนจุ่มไปโกนติดตามจุ่มไปโกน นี่ครับนี่ครับ ในโกนครับ สวยมากครับ นี่นะปลาแก่เยอะครับ นี่เลยข้างหลังนี่ สวยมากเลยครับ ปลาเยอะครับ เดินจุ่มเลยตัดนี่ เพื่อปบตักต้น ติดตามเลยติดตามเลยครับ ติดตามดูโอ้ปลาจุงหางครับนี่ครับ นี่ครับสวยหมาครับ ปลาจุงหางอยู่ในป่าแก่เยอะครับ สวยหน่อย พออยู่ในป่าแก่เยอะเรื่องมันไม่นี่ กับเลย สวยหมากับสวยหมา ติดตามจุ่มต่อไปครับว่ามันนี่พบไหมครับ หืม อ๋อไม่รู้รวยเลย
คุณดิ
นี่ครับไม่รู้รวยเลยครับ ครับเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นรวยได้แต่ช่วยนั้นแต่ว่า หนูคุมดิ้งเลย เราไปตำบนเลยนะ ไปจุ่มไปเลยก่อน ตามจุ่มไปเลยก่อน เออ ปลาเกยเยอะเลยครับวันนี้ ติดตามจุ่มเลยว่ามันมีปบไม้ดังไหมครับ ปบแต่ต้นไม้เยอะๆครับ ตะวันขึ้นเต็มเม็ดครับ ชมบรรยากาศไปก่อน บรรยากาศไปก่อนครับบรรยากาศไปก่อน นี่ครับไม่รู้ตอนนี้แล้วครับเอาเรื่องเรื่องนี้ครับ นั่นนะครับ ผู้ไม่ป่าตันผู้จุ่มได้จุ่ม เป็นโค้เย้ยเป็นกวนเย้ยครับเป็นป่าไม้ เป็นเย้ยๆครับ ช่วยหมาเลยครับ ตามจุ่มไปต่อ อ๋อมันนี่ปบหลาไม้วันนี้ฮะ ไม้ด่างมันเก้ากับมันกวน กวนปลาแกเย้ยเลยนี่ครับ ไม่ปบตีเด้ จมูกก้นกับจมูกก้นธรรมชาติช่วยๆครับ ครับ ตะวันขึ้นต้นไม้เยอะๆช่วยๆครับ นี่มาดูต้นนี้เลยครับนี่ ตามไปก่อน ตัวปกคงดีมั่ง นี่เลยนะ ตัวมาดังขึ้นอยู่หยดกวน โอ้มันพบเลยรวยเลยช่วยช่วย เลยเลยป่ะนี้ อืม ช่วยนี่กันเลย มันไปโปะช่วยน้อง โอ้ ไม่ร้อยจริง มันปลาแก่เยอะนี่ครับ จุ่มไปก้นกับจุ่มไปก้นธรรมชาติครับ นี่ครับ ปลาอย่างสมบูรณ์อย่าง อย่างช่วยหมาครับ อืม มันปลาจุงหางแล้วครับนี่ นี่ครับ พญาจงอางอยู่ในป่าแก่เยอะครับ มันยังสมบูรณ์มาครับ ขึ้นไปแล้วว่ามันปุ่นเลย ช่วยหมาหมาเลยครับ มันปบไม้ดังเลยนะ โอ้นี่ไม้เลยอยู่ดิ เป็นไม้อยู่นี่ มันเป็นเคนเลยไม้ดิ โอ้ อืม อืม จัดด้วยเลย เออ บายจริงเลยว่าข้าวปลาเกยมัน ผมตันป่าตันผู้จุ่มมาจุ่ม ว่าในปลาแกใหญ่ปานนี้ มันอยู่ดมสมบูรณ์มาครับ เพื่อมีไม้ด่างมั้ง ผมมีขึ้นถึงยอดกวนแล้วนี่ครับ อืมต้นตาเต้น จุ่มเถอะครับ โอ้นี่น่าว่าเกณฑ์เนาะ เกณฑ์ล้วนๆเลย เกณฑ์ช่วย โอ้เตานัดตัวนี้เนาะ ตัวเรื่อยรู้ โอ้ โอ้ใบหมากับใบหมา ไม่พบไม้ด่างครับ คุมกาครับ ใบกับทุ่มบุญครับ ป่าตันผู้จุ่มมาจุ่ม กับอ้าต่อไปครับอ้าต่อไป นี่ก็เหยียบปืนไม้อยู่แต่ว่าปันนี้ ปืนไม้หนอวะ แต่ว่าไม่รู้กวนจะนิดนั่นครับนี่ครับ อยู่บนชั้นเลยครับนี่ครับ เป็นปืนครับ ช่วยหมาครับช่วยหมา หืม ช่วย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 กูนน้องปีนครับ จุ่มครับจุ่มธรรมชาติ จุ่มเม็ดครับ ต้นไม้เยอะๆเต้าๆ มันคุณได้ยินเสียงวาบไหมครับ เสียงนกอันมันเป็นเสียงวาบครับ เป็นนก ชนิดหนึ่งครับ คุณครับ โอ้มีต้นไม้เยอะๆแต่มาไม้ ไม้ดังเลยดิห้าไม้ดังไม้ปกติดิ เป็นไม้เยอะต่างปีน ต้นไม้เยอะปีน จุ่มมันโตไปครับจุ่มโตไป นี่มันเป็นปลาเยอะครับ ปลา แก่เยอะครับ นี่เยอะไม่เยอะจนกุ่นจุ่มเลยครับ ท่านผู้จุ่มจุ่มเลยว่าต้นไม้ขนาดไหน ช่วยหมาครับช่วยหมา ตอนนี้ประมาณครับเป็นร้อยปีแล้วผมว่า
นี่นี่นี่
โอ้ช่วยเนาะนั้นเนาะ เยอะเลยแล้วน้อง ผู้จี้
ไม่รู้
โอ้ช่วยนี่ โอ้เนี่ยปกป้องที่เก้นได้แล้วครับ
มันเล่น
ขึ้นล่างกวนตึง
มันเล่น
โอ้มันล้นมาเลยนะ โอ้เลยจะช่วย ก็อย่าปูจี้เอาปะนี้
ที่ ที่ที่มันรู้นะ
เออมันอยู่กันครับไปดูธรรมชาติครับ นี่ครับอืม ผมใต้ปันผู้จุ่มก็จุ่ม ช่วยหมาครับช่วยหมา นี่ขึ้นยอดกวนปะนี่ปลาเคยเยช่ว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 ย จุ่มตัวไปกับจุ่มตัวไป เพื่อมีอะไรติดว่าช่วยช่วยมาวันนี้เลย ติดตามไป ทำไมจุ่มตัวไป ช่วยหาหมากับต้นไม้ครับต้นใหญ่ๆ อายุหลายๆปีครับนี่ตอนนี้ครับ จำจุ่มเลยครับ นี่ครับ นี่ป่าก้าวป่าแก่ใหญ่ครับ ป่าตันผู้จุ่มก้าวจุ่มป่าแก่ใหญ่ ว่ามันปืนเลยได้หูดุมปุ่มบุญปืนเลย ช่วยมาครับขึ้นไปทัดนู้นวันปืนเนาะ ว่าลงไปอ้วย
ก้อนก็ได้
ช่วยมาด้วยมา ช่วยมาด้วยครับ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับติดตามต่อไป <coughs> ตอนนี้จุ่มครับนี่กับผมแล้วครับ มาอยู่ตัวนี้เลยครับตัวนี้ครับ ช่วยหมาเลยครับ นี่ครับ ช่วยหมามาเลยครับ เอาจุ่มติดตามจุ่มต่อไปครับ ธรรมชาติ จุ่มต้นไม้ต้นใหญ่ๆธรรมชาติช่วยๆครับ มาเลยครับ ครับติดตามจุ่มต่อไปกับติดตามจุ่มต่อไป ว่าพวกมีปบไม้ด่างไม้ท่านผู้ชมได้จุ่ม กับเลยกับความอุดมสมบูรณ์ต้นไม้เยอะๆครับนี่ครับ นี่หมาครับ สมบูรณ์หมาครับ พวกมีไม้ด่างอยู่มั้ง ครับ ช่วยหาหมาเลยครับ เนี่ยกูนี่น้องจับด้วย กูเหยียบปูนนี่เลยอยู่นะนี่นะ
อืมผม
เหนื่อยจัดด้วย อืม เหนื่อยยกปนจัดด้วยระไม้นี่ครับ มาหมาเลยครับมาหมา ต้นปุ้นครับเหยียบต้นปุ้นครับบนทุ่มข้าไม้เลยครับ นี่ครับต้นปุ้นปลาบันพุ่มก็เหยียบต้นปุ้นครับ
อืมข้างหลังก็อยู่นั่น
นี่ครับ ติดตามจุ่มต่อไปครับ ตามมาเลยตามมาเลยว่า มันนี่ได้พบไม้ดังหลาไม้วันนี้ แต่ธรรมชาติช่วยๆมามาเลยครับ ครับเลยครับ ติดตามจุ่มครับติดตามจุ่ม
เห็นแล้วไหม
หืม
หัวข้าม
เนาะ เออช่วยอ่ะ เนี่ยปุ่นก็นัด นี่นี่ครับ ช่วยอ่ะมามาเลยครับ
อะไรอย่าง
จันป่าครับ
มันนะ
มันนะ ช่วยอ่ะมาครับ จุ่มได้เลยครับจุ่มมาเลย
มันก็เลยมัน
ธรรมชาติครับ ช่วยอ่ะมามาครับโอ้ปกลุยมัดโอ้ย ช่วยครับช่วย นี่ครับ เต็มมัดเลยครับ
ผมดังคน จนดัง
ปบดังทักต้นจะช่วยครับ นี่ปลาแก่ย้อยนี่ครับ ครับครับนี่ครับช่วยห้ามหมาครับ
มันนี่คน
ท่านผู้ชมครับ นี่ครับช่วยห้ามหมาหมาเลยครับ
นี่กันฟ้า
ไหนแล้วกันนี่ก็อย่าใช้จันปลา
มันมาไม่รู้
กันนะว่าช่วยแล้ว ท่านผู้ชมครับติดตามต่อไปครับจุ่มต่อไปว่ามีอะไรเลย นี่ครับเป็นปลาแก่ย้อยครับเป็นต้นไม้ย้อย นี่ครับโอ้นี่กองเก่าดำกันเนอะ นี่กองเก่าดำกันครับ เยอะแยะไปหมดครับ ช่วยหาหมาครับช่วยหาหมา ต้นไม้ต้นใหญ่ๆกันครับ นี่ครับ ตามจุ่มได้ครับ ตามมาเลยตามมาเลยว่ามีอะไรหรือมั้งครับ ช่วยหาหมาครับช่วยหาหมา
นี่เหรอ
อืม อืมโอ้ปลาน่าว่าหมดเลยโอ้นี่ตำตายดังครับ ท่านผู้ชมครับ อืม นั่นแหละครับ ใบเลยไม่รู้
นี่
นี่น้ำตายดังเลยครับ ผมก็ไม่รู้จักว่ามันเป็นไม้เลยครับนี่ดังนี่ครับ
อืม
นี่ครับ ปบเร็วครับปบเร็วครับ
ได้
เป็นต้นไม้เลยไม่รู้แต่ว่ามันปบดังเลยครับ นั่นครับอย่างไรต้นครับ
นี่
ถึงไปหมดครับ
นี่
ด่างปีนครับ
โอเค
นี่ครับ
นี่นี่มันจะ
โอ้ด่างก็นัดเนียนปบไม้ด่างเลยครับปบไม้ด่างเร็ว ท่านผู้ชมครับปบไม้ด่างเร็วครับแต่ผมก็ไม่รู้จักว่ามันเป็นต้นอะไรแต่ด่างก็จัง นี่ครับช่วยห้ามหมาครับช่วยห้าม
นี่เลยเหาะป้าเหาะเหาะ
ช่วยห้ามหมาครับปบไม้ด่างเร็วครับปบไม้ด่างเร็ว
ไม่ดูเลย
นี่ครับ โอ้นี่มีโอ้ปลากันครับ
มันเลย
โอ้ปลา
มันปีนี้
โอ้ปลาทั้งปีน ไม้ด่างปีน โอ้ลูกโอ้
ดังกันเหาะป้า
โอ้ปลากันครับโอ้ปลากันต้นไม่รู้มันอยู่ไหมครับ โอ้ นี่มาพบเร็วครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะป้าท่านผู้ชมมาพบไม้ด่างเลยแล้วครับ ไม้ด่างกับโอ้ปลาครับนี่ครับ โอ้ปลาครับ แต่ก็ รุ่นนานเลยครับ น่าจะหมดหลูบนต้นเร็วเลยครับนี่เปลือก รวมกลางหลังครับ ปุ้งก็ต้นไม่ปบเหมือนกันว่าต้นอยู่ไหม แต่ลูกว่าจังนี้มันออกปลาปีนครับ นี่ครับ ตามเลยติดตามเลยท่านผู้ชมครับว่าวิปบได้เลย ก็ลุยเม็ดกับโอ้ปลาต่างเป็นเปลือกอันนั้นเนียนครับ มัดเร็วครับแต่ว่า น่าว่ากระโรบุ้งนะมากินกัน จะเม็ดกับ โอ้ปลาครับ ติดตามชมต่อไปครับว่ามันได้เจออะไรมั้ง หืม
เออ
ปบได้เร็ว
หูดัง
ถูด่างเลย เป็นไปได้เป็นไปได้นี่นี่นี่เป็นต้นก็ย่องนี่ ปลาด้วยนี่หืม
อืม
น้องนี่
ขึ้นแล้ว
โอ้ช่วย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 วันนี้ ช่วยหาหมาเลยครับ แล้วท่านป้าท่านผู้ชมมาพบครับ นี่กับพื้นลาวกับนี่ โอ้ก็ลุยเม็ดเนาะ โอ้ย ไอ้นู่กัน ข้าวดำ นี่จัน จันป่าโอ้ ช่วยหมากับช่วยหมาวันนี้นะป้าท่านผู้ชมมาจุ่ม ต้นไม้เนี่ยป้าเก๋ครับ ช่วยหาหมาครับ ธรรมชาติ สุดๆเลยครับ ติดตามจุ่มครับ ช่วยจริงๆครับ ผมก็อยากใต้ให้ท่านผู้ชมได้จุ่มว่าเออความสวยงามของธรรมชาติ ของบ้านผมมันก็มัน สมบูรณ์ครับอันนี้ก็ต่ำใจดังครับ นี่ครับ อยู่เยอะไปหมดนี่ครับ นี่ครับ นี่ก็ดังกันนี่ครับ ตัวนี้ก็ดังกันนี่ เออไม่รู้ไหวเลย โอ้ต้นไม้ต้นนี้ช่วยหาหมาครับ ท่านผู้ชมชมดูครับ อืมรากองเขา นี่ครับ ช่วยจริงๆเลยครับ นี่ครับ ช่วยหาหมาเลยท่านผู้ชมครับ หาเลยได้ยาครับอันนี้ครับ นี่ครับ ช่วยหาหมาครับ เดี๋ยวผมก็ใต้รูปอีกรูปก่อนแต่มันช่วยครับ ช่วยหาหมาครับช่วยหาหมา ท่านผู้ชมจุ่มเลยเก๋ๆครับ นี่เก๋ๆ อยู่ช่วยนัดครับ ช่วยหาหมาเลยครับ เฮ้ยโป้น มันปุ้งก็เหยียบโป้นเดี๋ยววะมันก็ไม่รู้เหยียบอะไรมันครับ ต้นเลยต้นเลยช่วยหาหมาครับ ท่านผู้ชมครับ เออช่วย ช่วยเราต้องจุ่มว่าช่วยมันช่วยจริงครับ ให้ท่านผู้ชมได้จุ่มเนี่ยต้นนี้ดังมากอยู่เนาะ
นั่น
นั่นนั่นนั่น นั่นต่ำใจดัง
อืม
ป่าท่านผู้ชมมาจุ่ม ดังไม่ดัง โอ้ต้นนี้ก็เต้าครับต้นไม้เยอะครับ ลองติดตามจุ่มต่อไปว่าปบอะไรเร็วมั้ง จุ่มโตจุ่มโตครับ มันมีอะไรดีๆเลยมั้ง มันดังไหมน้องปัน ปันนี้ดังไหมเดี๋ยวไปพบเดี๋ยว
ร้องนะ
จุ่มตัวไปกับติดตาม จุ่มกันตัวไป
นี่ลำปางไม่ได้นี่
โอ้ยก็ลุยเม็ดอย่างนี้จำปา
หรือก้นนี่
อืม โอ้ด้วยหมาดูวันนี้ปบไม้ด่างกัน
หาที่ไหน ที่ไหน
หืม
ที่ไหน
โอ้โหที่มัดนะ เปลือกอย่างเลือแต่เปลือกปีนเดียว โอ้ป้าปีนเดียวว่าต้นไม่รู้อยู่ไหน ใต้ตันผู้จุ่มจุ่มที่แต่ว่าเห็นต้นรวมต้นอยู่ปลื้อ ปบแต่รู้ นี่ไม่รู้ต้นได้แล้วดิ มันปกคุณนี่ กับช่วยนึงกับคุณ
นี่ใบต้น ได้ได้กัน
อืมนี่ก็เกือบดังจัดด้วยนะ อืม อาจารย์ผู้จุ่มจุ่มครับ เป็นได้กันโก้นกับติดตามจุ่มกันโตไป มีอะไรที่ว่าช่วยช่วยมา มันก็เหยียดต้นปุ่นเลยครับวันนี้
นี่เราจะไม่เป็นปุ๊บ
ต้นปุ่นเลยครับ อืม
ทำบอลที่เพื่อน
อืมนี่แหละช่วยครับ เปลือกอ๋อต้องปีนอ๋อปลาเลยครับนี่อ๋อปลา
ก็
เป็นขนาดเนียนอืม เป็นอ๋อปลาครับ นี่ก็ไม่รู้รู้เอ๊ะเหมือนกันขึ้นครับ ตามธรรมชาติครับ อ๋อปลาครับ อืม อ่าเลยตัวไปตัวนี้เลย จุ่มจุ่มฐานผู้จุ่มจุ่มโตครับ โอ้โหปลานี่ก็นั่นเนี่ยต้นหน้าต้นใหญ่ อืมต้นนี้ก็ช่วย
เพื่อ
เนื้อแต่เปลือกลงปีน งอทุกหน้า
นี่เป็นผู้ของเรา
อืมเนี่ยต้นนี้ก็ช่วยนี่ครับ
นี่เป็นแบบนี้
อืม นี่ก็ช่วยครับ
อืม
อาจารย์ผู้จุ่มจุ่มครับ วันนี้ได้ปกป้องดีหมาหมาเลยครับ ช่วยหมาหมา
อืม
อาจารย์ผู้จุ่มจุ่มครับ จุ่มนะครับจุ่ม ในป่าเก๋เยอะก็มี ต้นไม้ช่วยช่วยหมากันนะครับ ตามพุ่มคนตัวไปติดตามพุ่ม จุ่มพุ่มเลยว่าพุ่มป่าไปพบอะไรแล้ว โอ้ กูหนอนี่ก็นัดเนียน เนาะ พบรอยหมูเตือนเลย
อืม
เป็นไปได้รอยหมูเตือนฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวร้านนี่เลยปุ่นนี่
ลูกปุ่นเนอะ อ๋อลูกปุ่นจริงครับ อ๋อรักก็เดียวโอ้ยก็ทำตายดังดิ ตายดังกัน จุ่มโตไปครับจุ่มโตไป ปกป้องช่วยๆมาหมาเลยครับอันนี้ มันต้นปุ่น โอ้ช่วยช่วยช่วย
อืมร้าน
หืม อืมนั่นลูกปุ่น อืมต้นไม้นี่จัดด้วยแล้วระ <coughs> จำผู้จุ่มจุ่ม ระช่วยหมาครับ ระคนกลางช่วยครับ นี่มีรอยมูไหม อืมปบรอยมูตีอีกแล้ว โอ้นี่รอยมูเตือนครับ รอยมูเตือนมาเล่นนี่ครับอืม โอ้ นี่ครับ รอยมูเตือนของปีนครับ รอยมูปานครับ มาเล่นไล่ตัวครับตรงนี้ โอ้เต็มมัดครับจุกจิกมัดครับตรงนี้ หมูปลาเพียนครับรอยหมูปลา เต็มชาติครับ ตามชุ่มครับ
ดู
นี่ครับ หมูปลาหรือหมูปลามา มาดุดหมากินครับ ตัวนี้ครับ ช่วยหมาครับช่วยหมา หน้าไม้ดังแต่ผมหมูปลาครับ
เนี่ยว่าเดินตามเตือน มั่ว
อืม โอ้ ดูทางเทียนมั้ย
มาเป็นกุ้ง
อืม อืม
มาเป็นกุ้ง
เออมากุ้งกุ้งด้วยโอ้ต้นไม้ สวยจัดด้วย
อืม
โอ้ผมหามันดังนะ ช่วยหนู
อืม
โอ้ ช่วยมาด้วยแต่ผู้จุ่มในชุ่ม ผมก็พยายามทำ คลิปให้ท่านผู้ชมได้จุ่มหน่อยช่วยช่วยมา ในป่าเกบ้านปุ้ม ป่าต้องสมบูรณ์ งูเตือน ตามจุ่มครับติดตามชม ต้นไม้ใหญ่ ตามจุ่มกันต่อไปครับ มาพบผลไม้ชนิดหนึ่งกันครับ ที่บ้านผมก็เหยียลูกพุดครับ นี่ครับ ผลไม้ชนิดหนึ่งครับ หมาครับอยู่เยอะไปหมดครับ นี่ครับ
ก็เลยมันก็
เต็มไปหมดเลยครับนี่ครับ ก็เหยียว่าลูกพุดบ้านผม บ้านท่านผู้ชมไม่รู้เหยียไหวเลยครับ นี่ครับ นี่ข้างในข้างในมันอยู่ปะนี้ครับ ครับมันเปรี้ยวๆหวานๆครับ
กินได้กินได้
กินได้ครับมันเป็นลูกพุด นี่ครับ ช่วยอาหมาครับ มาพบ ได้ไล่โกครับ อยู่เยอะไปหมดครับ มาพบ บ้านผมลูกพุดกับปันนี้ มีหมาครับมีหมา มันก็น่ากินเหมือนกันครับเป็นผลไม้ป่า ครับติดตามจุ่มต่อไปครับ ครับและทุ่มธรรมชาติกัน มาแล้วครับวันนี้ผมจะป่าท่านผู้ชมมาจุ่ม ธรรมชาติ ต้นไม้ เย้ยป่าแก่เย้ย พบไม้ด่างไม้ไล่ไล่ไล่ทิ้งไล่ชนิดครับ อ่าแล้ววันนี้ครับผมก็จบคลิป เพียงเท่านี้ก่อนกับคลิปนี้ครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมได้ชมคลิปต่อไป จะช่วยวันนี้หมาครับ ก็ท่านผู้ชมกดติดตามกดแชร์กดไลค์กันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และทำคลิปต่อไป ผมเป็น คนทำคลิปเตวา เพิ่งงัดทำครับ ยังไม่กี่คลิปที่ครับ ก็ให้ท่านผู้ชมช่วยแชร์ช่วย กดติดตามกดไลค์กันนะครับ ครับผมก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปผมจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมชมอีกที่ ต่อคลิปต่อไปครับ ครับ ขอบคุณหมานะครับ สวัสดีครับ